สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แพทอยู่ที่บ้านไร่แบล็คเบอร์รี่ค่ะ ที่แม่แจ่ม วันนี้แพทจะพามาเก็บแบล็คเบอร์รี่กันค่ะ มาดูกันนะคะว่าที่นี่จะมีแบล็คเบอร์รี่เยอะแค่ไหนค่ะ นี่นะคะ พอเข้ามาเราก็จะมาเจอกับคุณน้องคนสวยก่อน สวัสดีค่ะ อ่าที่นี่นี่มีอะไรให้เก็บบ้างคะ
อ๋อจะมีเป็นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ จะเป็นเอ่ออืมชื่อพันธุ์นี้ยังจำไม่ได้ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
มันจะมีเอ่อเป็นราสเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่ค่ะราสเบอร์รี่เพิ่งปลูกได้แค่สองเดือนเองค่ะ
อ๋อค่ะ แต่ตอนนี้ผลผลิตที่เก็บได้ก็คือแบล็คเบอร์รี่เนอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่คืออัตราเข้าเข้าชมนะคะ ก็ผู้ใหญ่หกสิบ เด็กก็หกถึงสิบขวบก็จะสี่สิบบาท และนี่คือตะกร้าที่ให้พี่เลือกเอาไปใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์นะคะ แล้วพี่ก็จะเลือกตะกร้าลงไปตัดเนอะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ แพทเลือกตะกร้าอันนี้ เดี๋ยวเราลงไปเก็บแบล็คเบอร์รี่กันค่ะ นี่โห บรรยากาศแถวนี้ดีจังเลย ฝั่งนู้นเขาปลูกอะไรกันนะคะน้อง
ปลูกเป็นดอกไม้ค่ะ
อ๋อปลูกเป็นดอกไม้ แปลว่าถ้าเกิดพี่มาหน้าที่มีดอกไม้นี่ก็จะมีดอกไม้ม่วงๆ ขาวๆขึ้นเต็มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆ ดอกไม้จะบานช่วงเดือนอะไรเหรอคะ
เดือนเดือนหน้าค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
เดือนหน้าแล้วก็เดือนในค่ะ
ค่ะ เดือนกันยาเป็นต้นไปถ้าเกิดใครมีเวลาว่างก็ลองมาเที่ยวสวนดอกไม้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวแพทขอไปตัวไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ก่อน ไปค่ะ เดินไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ข้างล่างกัน นี่เห็นไหมคะ เต็มเลย ด้านหลังของแพทอันนี้คือสวนส้มนะคะ ฝั่งตรงข้าม ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเรามาตอนที่ส้มเป็นสีอ่าหมายถึงว่า <laughs> ฤดูที่เราสามารถจะเก็บส้มได้อะค่ะ เราก็จะได้เก็บส้มด้วย แต่ว่าแบล็คเบอร์รี่ตอนนั้นแพทคิดว่าน่าจะหมดฤดูแล้ว ไปดูกันนะคะ ว่าลูกแบล็คเบอร์รี่เป็นไงนี่ นี่ค่ะลูกแบล็คเบอร์รี่ แต่อันนี้คือยังไม่สุกนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเห็นเป็นสีแดง นี่ค่ะ และนี่ดอก น่ารักเนาะ น่ารักมากเลยค่ะ แพทว่าพวกตระกูลเบอร์รี่อะค่ะ ดอกจะมีลักษณะนี้ทั้งหมด จะเป็นกลีบดอกลักษณะแบบนี้ นี่ เต็มเลย แต่ยังไม่สุก นี่ อันนี้เก็บได้แล้วค่ะ นี่ ที่เราจะเก็บได้คือต้องเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ นี่ อันนั้นก็พอได้นะ แต่ว่าแพทว่าน่าจะออกรสอมเปรี้ยวเยอะกว่า สวยมาก สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มีน้องผีเสื้อเล็กๆอ้าว <laughs> บินไปเลยอ่ะ นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ที่เราจะเก็บได้ก็น่าจะลูกนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ น้องก็จะเป็นสีดำแบบโอเคเลย เดี๋ยวแพทจะ เอ่อ ตัดก่อน แต่ว่าแพทจะตัดยังไงล่ะ แพทขอ stop แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ที่แพทเก็บมาเมื่อกี้ เดี๋ยวมาลองชิมนะคะ ที่นี่เขาไม่ฉีดยาฆ่าแมลงค่ะ สามารถทานสดได้ รสชาติก็เป็นเบอร์รี่อะค่ะ ก็จะมีความอมเปรี้ยว อมเปรี้ยวแบบน้ำลายสอเลยค่ะ โอเคค่ะ โอเคอยู่ นี่ ซอยนี้มีดอกสีม่วงน่ารักกระจุงกระจิ๋งด้วยค่ะ น่ารักจัง นี่คือแบล็คเบอร์รี่ที่แพทเก็บได้วันนี้นะคะ นี่ เต็มตะกร้าเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวแพทก็จะเอาไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็ให้น้องเขาคิดราคาค่าแบล็คเบอร์รี่อีกทีนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่มากๆด้วย เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เต็มตะกร้าเลย สวยด้วย เดี๋ยวแพทขอตัวเอาแบล็คเบอร์รี่ไปชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้จ่ายตังค์ แล้วก็ไปเที่ยวที่อื่นต่อค่ะ นี่ค่ะ แพทก็เอาแบล็คเบอร์รี่ที่แพทเก็บมาให้น้องใส่กล่องชั่งน้ำหนักให้ ทั้งอันนี้คิดราคากรัมละหกสิบบาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค นี่แล้วค่ะ แพทได้แล้ว เต็มกล่องเลย กล่องนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กรัมค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสว่างก็มาเที่ยวที่บ้านไร่แบล็คเบอร์รี่ได้นะคะ ทั้งสนุกได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้ผลไม้อร่อยๆกลับบ้านด้วยค่ะ วันนี้แพทไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย